ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ไม่รู้ว่าโลกความจริงของเรานั้นเป็นอย่างไร สิ่งที่สำคัญที่สุด อาจไม่สำคัญเท่าไร เท่าวันที่เราได้เจอได้คุยได้อยู่ใกล้กัน ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้มันวันสุดท้าย ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักรักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว ปล่อยใจให้ล่องลอยไป ปล่อยตัวให้ทำตามใจ ปล่อยมันให้เป็นไปเองไม่ต้องคาดหวังอะไร ไม่มีที่เรียกว่าผิด ถ้าเราไม่คิดอะไร ให้เธอได้ทำทุกสิ่งที่เธอต้องการสักวัน ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้มันวันสุดท้าย ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักรักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักรักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จั กแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักรักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว
มากมายโลกนี้มีมากมายแต่คงมีเพียงบางคนที่เราพร้อมจะไว้ใจเส้นทางชีวิตที่แสนไกลอาจโหดร้ายจนบางทีเราไม่พบไม่เห็นใคร
แต่อยากบอกให้เธอรู้เหน็ดเหนื่อยหนักเพียงไหน ขอเธอมั่นใจ ในทุกนาที
ฉันพร้อมยืนเคียงเธอฉันพร้อมยืนข้างเธอไม่ว่าเราต้องเจออะไรต่อจากนี้จะแสนนานแค่ไหนกี่ภพชาติหมื่นปีเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เกิดมาเป็นเพื่อนเธอ
หลายสิ่งโลกนี้มีหลายอย่างที่จะทำให้ใจเราเกิดสับสนและหลงทางแค่หันมาตรงนี้ตรงข้างข้างจะมีมือคอยประคองให้เธอเดินตรงเส้นทาง
และหากว่าเธอหกล้ม จมอยู่กับความอ้างว้างขอจงมั่นใจ ในทุกนาที ฉันพร้อมยืนเคียงเธอฉันพร้อมยืนข้างเธอไม่ว่าเราต้องเจออะไรต่อจากนี้จะแสนนานแค่ไหนกี่ภพชาติหมื่นปีเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เกิดมาเป็นเพื่อนเธอเพราะว่าเรา ไม่อาจอยู่ ตามลำพังจึงมีเพื่อนเธออย่างฉัน จึงมีเพื่อนฉันอย่างเธอ
ฉันพร้อมยืนเคียงเธอฉันพร้อมยืนข้างเธอไม่ว่าเราต้องเจออะไรต่อจากนี้จะแสนนานแค่ไหนกี่ภพชาติหมื่นปีเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
เกิดมาเพื่อรักเธอ
ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุด ในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลงอีกใครจะรู้แต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร เรื่องบางอย่างฉันอาจได้เคยพูดบอกเธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณในความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอและขอทำให้ดีที่สุด
สวัสดีครับ สวัสดีนิสิตที่รักทุกคนนะครับ ขอแสดงความยินดีกับนิสิตทุกคนที่จะสำเร็จการศึกษานะครับสำหรับนิสิต รหัส 64 สาขาวิชาพละศึกษาและวิทยาศาสตร์การออกกำลังกายและการกีฬารุ่นที่ 8 ซึ่งเป็นรุ่นที่อาจารย์ได้มีโอกาสเป็นที่ปรึกษานะครับ ก็ต้องบอกว่าตลอดระยะเวลา 1 ปีครึ่งนะครับที่อาจารย์ได้มีโอกาส ให้คำปรึกษาพวกเราแล้วก็ได้รู้จักพวกเรานะครับ อาจารย์รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสในการพูดคุยกับพวกเราถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆผ่านทางระบบออนไลน์ ซึ่ง ในช่วงที่ผ่านมาก็เป็นช่วงของสถานการณ์โควิดนะครับเราก็คงไม่ได้มีโอกาสได้พบปะพูดคุยกัน ในลักษณะแบบนี้นะครับแต่หลายครั้งที่อาจารย์ได้กลับไปที่ คณะศึกษาศาสตร์ ที่ม.นเรศวรนะครับพวกเราก็จะเข้ามาทักทายอาจารย์อยู่เป็นประจำอาจารย์ก็รู้สึกประทับใจมากๆนะครับที่พวกเรายังจำอาจารย์ได้นะครับและวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่อาจารย์รู้สึกดีใจนะครับที่ ได้มีโอกาสในการ แสดงความยินดีกับพวกเรา ที่พวกเราจะสำเร็จการศึกษา ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ จาก1ปีนะฮะหรือจาก การเป็นนิสิตปี1ตอนนี้พวกเราอยู่ปี4แล้วนะครับแล้วก็ จะสำเร็จการศึกษาแล้วอาจารย์ก็รู้สึกว่าเวลามันช่างผ่านไปอย่างรวดเร็วจริงๆนะครับก็อยากจะ อวยพรให้กับพวกเรานะครับได้ประสบความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงานนะครับแล้วก็เรื่องของครอบครัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในโอกาสต่อไปในภายภาคหน้าถ้ามีโอกาสได้มาเรียนต่อก็อยากจะให้มาเรียนต่อที่ภาควิชาของเรานะครับแล้วก็ถ้าได้ไปทำงานก็อยากจะให้ทำงานให้ดีนะครับเป็นครูที่ดีนะครับ ให้ไปที่ไหนก็มีแต่คนรักนะครับมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาลูกศิษย์ หรือนักเรียนของเราก็ให้ความเคารพนับถือนะครับแล้วก็เชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของเรานะครับก็ขอให้พวกเราได้ พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะครับอย่าหยุดที่จะเรียนรู้นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับขอให้พวกเราโชคดี คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็กลับมาช่วยกันพัฒนาภาควิชาของเราให้มีความเจริญก้าวหน้าและรุ่งเรืองต่อไปนะครับสวัสดีครับ
อ้าว สวัสดีค่ะ พี่พี่ปีสี่ค่ะ เผลอแป๊บเดียวนะคะ จากเด็กปีหนึ่งที่เรียนว่ายน้ำออนไลน์ ยิมนาสติกออนไลน์ วันนี้เป็นพี่ปีสี่ที่ฝึกสอนเสร็จจบเรียบร้อย แล้วก็กำลังจะออกไปใช้ชีวิตภายนอกโลกกว้างค่ะ ยินดีด้วยจริงๆนะคะ ดีใจกับทุกคนจริงๆ รักแล้วก็คิดถึงทุกคนมาก จากนี้ไปนะคะ ไม่ว่าจะเจ็บ ไข้ได้ป่วยตกทุกข์ได้อย่างไร ไม่ต้องโทรมา พอแล้วนะคะ รักทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆปี 4ทุกคนนะคะ ดีใจนะคะที่ทุกคนได้มาถึงวันนี้นะคะ วันที่เรียกว่าใกล้จบแล้วนะคะ ใกล้ถึงฝั่งฝันแล้ว พี่ชมพูก็ขอให้ทุกคนมีหน้าที่การงานที่ดีทำสอบบรรจุได้นะคะ เป็นคนดีของสังคม แล้วก็เป็นคนดีของภาคพละศึกษาและวิทยาศาสตร์การออกกำลังกายของเราต่อไป อย่าลืมมาเรียนป.โทป.เอกกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ๆปี 4ก็ปีนี้ก็เรียนจบแล้วเนาะอาจารย์ก็ขอให้ทุกคนเนาะมีความสุขนะแล้วก็ สำเร็จการศึกษาไปได้อย่างดี แล้วก็เตรียมตัวสอบบรรจุเนาะก็ให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็สอบบรรจุกันได้ทุกคนนะโชคดีค่ะ
อ่ะโอเคครับ ก็สวัสดีสำหรับพี่ปีสี่ ที่น่ารักทุกท่านนะครับ แล้วก็ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับการได้สำเร็จ ในระดับปริญญาตรีเนาะยังไงก็ตามนะครับไอสิ่งที่เป็นประสบการณ์ทั้งหมดครับ ไม่ว่าตั้งแต่ตอนเรียนจนถึง ตอนฝึกสอนนะครับนั่นคือร่องรอยของประสบการณ์ครับ สิ่งที่ผมพูดไว้เสมอทุกครั้งว่านั่นคือ เขาเรียกว่า ประสบการณ์ที่ท่านจะได้รับ มันเป็นโลกเสมือนจริงครับ อนาคตหรือหลังจากท่านจบคือโลกจริง นะครับ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวรับสถานการณ์ แล้วก็อย่างไรก็ตามขอให้ทุกท่านครับ ประสบความสำเร็จทุกประการขอบคุณครับ
ก็จบแล้วนะคะ จบแล้วก็ หางานหาการทำนะคะ หาเงินหาทองใช้นะคะ ชีวิตจะได้รวยๆนะคะจำนะคะไว้นะคะว่าเงินสำคัญค่ะ ไม่มีเงินก็ ชีวิตไม่มีเงินชีวิต ก็แบบ ยังไงอะลำบากค่ะ ต้องทำงานหาเงินเก็บเงินกันเยอะๆนะคะ มีวินัยทางการเงินกันเยอะๆนะคะ รักค่ะ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนิสิตชั้นปีที่ 4 ทุกๆคนนะครับที่ นะครับ จะเป็นว่าที่บัณฑิตใหม่ทุกคนนะครับ ก็ขอให้พวกเราทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จ นะครับ จบไปขอให้ สอบบรรจุครูได้ทุกคนใครไม่อยากเป็นครูก็ขอให้ทำงานได้งานทำที่ดีๆนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จทุกประการไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ครอบครัวหรือการทำงานอะไรต่างๆนะครับ ขอบคุณครับ
ครับพี่ปีสี่ ก็เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะครับ ที่เราจะได้ จบการศึกษา ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ถึงแม้เราจะจบ เรียนจบนะครับ แต่ว่าเราก็ยังเป็นครอบครัวพลศึกษาและวิทยาศาสตร์การออกกำลังกายตลอดไปนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ
สวัสดีนะพี่ปีสี่ทุกคนนะครับว่าที่บัณฑิตใหม่ก็ใช่ไหมอาจารย์ในฐานะอาจารย์ที่ปรึกษาด้วยนะครับก็ขอแสดงความยินดีทุกคนเนาะเป็นว่าที่บัณฑิตใหม่เป็นว่าที่คุณครูเนาะนะครับก็หวังว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จในชีวิตเนาะหลังจากเราเรียนรู้ผ่านกันมาตั้งแต่ปีหนึ่งยันปีสี่เนาะนะครับเจอประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างใช่ไหมทั้งไม่ว่าจะประสบการณ์ที่ดีประสบการณ์ที่ไม่ดีเนาะทุกๆอย่างเรียนรู้นะครับและเอาไปใช้ในชีวิตของเราหลังจากนี้นะครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับเป็นครูที่ดีเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่เนาะนะครับแล้วก็เป็นบุคลากรที่สำคัญของประเทศนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย
กับนิสิตทุกคนนะ ดีใจด้วย สำเร็จการศึกษาแล้วนะ ยังไงแล้ว ตั้งแต่ปีหนึ่งมาจนถึง ฝึกสอนเสร็จเนี่ยจำได้ไหมว่าลำบากลำบนมายังไง ครูก่อนอื่นนี้ครูขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่สำเร็จการศึกษา จากนี้ไปขอให้ประสบในหน้าที่การงาน ปีหน้าเจอกันในงานรับปริญญา ฮัลโหล
ก็สวัสดีครับสำหรับในโอกาสที่ลูกศิษย์กำลังจะสำเร็จการศึกษานะครับครูก็ขออวยพรให้ลูกศิษย์นั้นมีความสุข แล้วก็ประสบผลสำเร็จแล้วก็หมั่นพัฒนาตัวเองนะครับ หลังจากที่พวกเราสำเร็จการศึกษาไปแล้วครูก็มีคำที่จะ ให้ข้อคิดสำหรับพวกเราประมาณสัก 3-4 คำนะครับคำแรกก็คือคำว่ากตัญญู นะครับไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะเราจะต้องมีความกตัญญูไม่ว่าจะเป็นต่อ พ่อแม่หรือครูบาอาจารย์นะครับอันที่สองคือคำว่าสัจจะนะครับการที่เราอยู่ในสังคมนะครับเรื่องของคำพูดเป็นสิ่งที่สำคัญมากเมื่อเรารับปากใครแล้วก็ขอให้เรา ทำในสิ่งนั้นให้ประสบผลสำเร็จนะครับและอันที่สามคือเรื่องของการเสมอต้นเสมอปลาย เสมอต้นเสมอปลายนี่มีความสำคัญมากเช่นเมื่อเราเป็นคนดีก็ขอให้เรารักษาความดีเสมอต้นเสมอปลายแต่ถ้าเรายังไม่ดีพอก็ให้แก้ไขปรับปรุงให้เป็นคนดี และคำที่สี่คือคำว่าอย่าลืมคนที่เคยอยู่เคียงข้างเรา นั่นหมายความว่าคนที่เคยช่วยเหลือเราในเวลาที่เราตกทุกข์ได้ยากหรือในเวลาที่เราลำบากนะครับสุดท้ายนี้ครูก็ขอฝากคำกรสำหรับลูกศิษย์ทุกคนนะครับพ่อแม่หวังพึ่งพาเจ้าครูเล่าหวังเจ้าสร้างชื่อชาติหวังคนดีมีฝีมือเจ้าคือความหวังทั้งปวงขอบคุณครับ
สวัสดีนิสิตปี 4 ทุกคนนะคะ อาจารย์นุชนะคะ ก็ยินดีกับว่าที่คุณครูและว่าที่บัณฑิตทุกคนนะคะ ที่ในวันนี้เนาะก็นิสิตเดินทางจนมาถึงปีชั้นปีสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปเติบโตเนาะก็ขอให้นิสิตมีพลังกายพลังใจนะคะ แล้วก็อาจารย์นุชก็ขอยินดีด้วยกับทุกคนนะคะ ที่กำลังจะสำเร็จการศึกษานะคะ ก็เมื่อเติบโตแล้วนะคะ ก็ขอให้มีกัลยาณมิตรที่ดี แล้วก็มีคนคอยช่วยเหลือ เป็นคนที่น่ารักกับคนรอบข้างทุกคนนะคะ ขอให้มีพลังทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ I love you.
พี่ไม่ออกไม่ออก
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ไป
ขอบคุณ
วันคืน
ขอบคุณ
ที่ผ่าน
ขอบคุณค่ะ
ก็ไม่รู้ นานเท่าไร
ขอบคุณค่ะ
เรา จะได้เจอได้พบ กันไหม ต่อจากนี้ควรทำอย่างไร
ขอบคุณ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ในวันหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ก็ต้องจากเธอก็รู้ว่าคงทำใจได้ยาก
Thank you.
ในเวลา ที่เราอยู่ตรงนี้ก่อน ดวงตะวันจะลาลับไป ก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไป ฉันจะมีเธออยู่